อัตราการเผาไหม้ของ shiba inu ลดลงอย่างหนักแม้ว่ากองทัพ shiba จะพยายามที่จะเผาเหรียญมีมให้มากที่สุด แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้อุปทานในปัจจุบันนั้นลดลงได้ เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว ชุมชนเหรียญมีม shiba inu กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อทำลายเหรียญมีมให้มากที่สุดทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามพวกเขากำลังประสบกับปัญหาอย่างหนัก แต่ถึงกระนั้นผู้ใช้ shiba ยังคงรอคอยการเปิดตัว Shiba Realm เมื่อ shiba เหรียญมีมที่ใหญ่เป็นอันดับ2หลายล้านล้าน สัญญาว่าจะถูกลบออกจากอุปทานหมุนเวียนหลังจากการเปิดตัว Shiba Realm ตามเว็บไซต์ของ Shiba Burn เครื่องมือตัวติดตามโทเค็น shiba inu ที่ถูกลบออกไปจากอุปทานหมุนเวียนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ได้รายงานว่าอัตราการเผาไหม้ของ shiba ลดลงถึง 63.85% เนื่องจากเหรียญมีมจำนวน 10,247,830 เหรียญได้ถูกย้ายไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่สามารถใช้จ่ายได้ เมื่อวันก่อนหน้านี้กองทัพ shiba สามารถแสดงให้เห็นถึงอัตราการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและน่าเหลือเชื่อที่มันสูงถึง 28,385% อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้ยังคงค่อนข้างทำให้นักลงทุนหลายคนเข้าใจผิด เพราะเนื่องจากมีเพียงแค่ 28,485,444 เหรียญเพียงเท่านั้นที่ถูกย้ายไปยังกระเป๋าเงิน Infino ถึงกระนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนี้ ถือว่าสูงสุดในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา การลดลงในครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับผู้ค้าระยะสั้นที่ค่อยๆ สูญเสียความสนใจในเหรียญมีมดังกล่าว ตามที่รายงานโดย U-Today ก่อนหน้านี้ การดำเนินการด้านราคาในปัจจุบันของ shiba ไม่ได้สร้างผลกำไรใดๆมากนักให้กับพวกเขา ดังนั้นผู้ถือระยะยาวในห่วงโซ่ของอีเธเรียมหรือที่เรารู้จักกันในนามของวาฬอย่างกว้างขวางในโลกคริปโตนั้นยังคงถือครอง shiba inu เป็นสินทรัพย์อันดับต้นๆของพวกเขา โดยเปรียบเทียบกับ USD ในรายการ 10 อันดับแรกของพวกเขาปัจจุบัน shiba อยู่ในอันดับ 3 ของการถือครองของวาฬอีเธเรียมและ USDT Stablecoin และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ shiba inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 1195 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน USDT ตอนนี้เรายังคงมองว่าทิศทางราคาของเหรียญ shiba inu นั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้น แนวต้านที่สำคัญอาจจะเป็น 16000 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน USDT ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคของ shiba นั้นค่อนข้างมีแรงซื้อที่จะรุนแรง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ